มาแล้วค่ะ มาแล้วจริงๆ ที่มาคือฝนนะคะ ฝนมา ตรงนั้นมืดหมดเลยนะคะ คาดว่าคืนนี้น่าจะตกทั้งคืนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าฝนตกแบบนี้ ใจไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่านะเห็นน้ำท่วมแล้วใจไม่ดี ก็ขอให้ตกมาไม่นานก็พอ ตกปล่อยๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าตกหนักๆนี่น้ำจะหลากน้ำสะสมเยอะแล้วมันจะหลากได้ง่าย ๆนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดี FCTP ทั่วโลก สวัสดี FC สายกินสายเที่ยวสายธรรมะ แล้วก็สายเกษตรทุกสายนะคะ ใครที่ผ่านมาทางนี้มาชมคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะเมื่อกี้ก็ลงไปคลิปหนึ่งละ ตอนนี้มาทำใหม่นะคะ มาทำใหม่ เพราะว่าเห็นฝนตกก็เลยมาทำคลิปฝนตก เราจะดูว่าฝนมันจะตกนานไหมแค่นั้นเอง พอ ลงคลิปเสร็จก็ไปออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย ได้รอบเดียว ฝนตก เมื่อกี้ก็เมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำคลิปตรงนั้น ไปออกกำลังกายได้2 รอบ10 นาทีนะคะ ฝนทำท่าจะตกก็เลยมาทำคลิป สุดท้ายทำคลิปฝนก็ไม่ตกนะคะ ทุกคน ฝนไม่ตกเราก็ไปออกกำลังกายต่อ ไปเดินได้รอบเดียวฝนตกเราก็กลับมาที่นี่นะคะ ก็มาถ่ายทำ วิดีโอต่อนะคะ ถ่ายวิดีโอต่อทำคลิปวิดีโอต่อ เพราะว่าเราจะอัปเดตว่าฝนจะตกนานแค่ไหนนะคะ ตกไหม ตกเยอะหรือเปล่านะคะ ก็ออกมาทำคลิปนะคะ ที่ต้องมาทำคลิปฝนตกไม่ใช่อะไรที่ไหนฝนก็ตกแต่ครูพัฒน์อยากรู้ว่ามันตกนานไหมตกเยอะไหมแค่นั้นเองเรามาทำคลิปไว้เพราะก็เหมือนเมื่อวานไงเมื่อวาน ทำคลิปไว้ฝนตกเยอะตกเยอะมากนะคะ ตั้งไว้เป็นชั่วโมง แต่ครูพัฒน์ก็ตัดตัดตัดออกไป ลืมคิดไปว่าเราน่าจะตั้งทิ้งไว้แล้วมันได้เป็นชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง เราน่าจะเอาตรงนั้นมาเก็บไว้ เพราะว่าไม่ควรจะตัดทิ้ง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าฝนมันตกนานขนาดไหน ลืมคิดไปก็ว่ามันยาวไป เราไม่ได้คิด เราคิดว่ามันยาวไปที่จริง ยาวก็ไม่เป็นไรมันลงในช่องเรา ใครเขาจะดูทั้งหมดก็ได้ ไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไร แค่เขามาเข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ใต้คลิปเราก็ดีใจแล้วไงเนาะคนทำช่องได้กำลังใจจากเพื่อนฝูง ได้กำลังใจจากทุกๆคนคอยให้กำลังใจเราก็ดีใจแล้ว ก็ไม่ต้อง อยากดูเยอะๆอยากดูยาวๆก็ดูได้ อยากดูสั้นๆก็ดูได้ไม่เป็นไรนะคะ บางทีสาระมันก็อาจจะอยู่ในคลิปที่เรา ทำลงไปนะคะ เราทำลงไปเนาะครูพัฒน์ก็พูดแบบนี้แหละ เมื่อก่อนหน้านี้ทำคลิปครูพัฒน์ก็จะเขียนข้อความลงไป ในเนื้อหาตรงนั้น แต่ดูแล้วมันบดบังธรรมชาติบดบังวิวที่เราถ่ายทำลงไป ครูพัฒน์ก็เลือกที่จะไม่ทำแล้วตรงนี้ ถ้าหน้าปกเป็นสีแบบนี้แล้วจะไม่ทำแล้วหน้าปกคือเอาหน้าปกตรงนั้นเลยจะไม่เขียนอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เอาหน้าปกตรงนี้เลยเวลาเรามาตั้งอย่างนี้ใช่ไหมเรามาตั้งอย่างนี้เราก็หน้าปกตรงนี้เลยเพราะมันเป็นธรรมชาติและสวยที่สุดนะคะสวยที่สุดอะไรก็ตามถ้าเป็นธรรมชาตินี่จะสวยครูพัฒน์ก็เลยเลือกที่จะเอาแบบธรรมชาตินะคะ ที่ทำหน้าปกมันก็สวยอยู่ มันก็ล่อให้ผู้คนเข้ามาดูได้แต่มันเป็นการ เหมือนกับหลอกให้คนเข้ามาดูที่จริงก็ไม่ได้หลอกนะเพราะว่าเราหน้าปกเราแบบไหนในเนื้อก็เป็นแบบนั้นนะคะครูพัฒน์ไม่หลอกใครนะคะ ตรงนี้หน้าปกเป็นอย่างนี้ก็ นี่แหละเวลาครูพัฒน์ทำหน้าปกครูพัฒน์ก็ แคปเอาตรงนี้เลยไว้ทำหน้าปก แต่เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ไม่ทำนะคะไม่ทำหน้าปกเพราะว่าพอเปิดมาปุ๊บเห็นสวยๆแบบนี้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ มันบางทีมันอาจจะให้ทุกคนอยากจะมองสิ่งนี้มากกว่าใช่ไหมมองสิ่งที่เป็นแบบนี้มากกว่าก็เลยเราน่าจะทำแบบนี้เราไม่น่าจะ เขียนปกแล้วล่ะก็คิดอย่างนี้นะคะทุกคน นี่เล่าสู่กันฟังนะคะเม้ามอยก็เรียกเม้ามอย เล่าสู่กันฟังว่าความรู้สึกในใจจริงๆของครูพัฒน์ก็เป็นอย่างนี้เป็นความรู้สึกที่เราคิดได้ว่า บางทีเราไปชมคลิป เราดูไปเห็นตัวหนังสือแวบๆแวบๆมันเราก็ไม่อยากมองไง เราไม่อยากมองเราอยากมองธรรมชาติแบบนี้ ถ้าเป็นเสียงดนตรีนี่ชอบนะเสียงดนตรีอย่างทางภาคอีสานเนี่ยโอ้ชอบมากเลยเป็นเสียงพิณนี่ชอบมาก แต่ไม่รู้ว่าเอาเสียงพิณมาลงก็กลัวติดลิขสิทธิ์เขาก็เลยไม่เอามาลงสักอย่างก็เลยใช้เวลาเรานี่ที่มาทำคลิปแล้วพูดนี่คือเอาความรู้สึกจริงๆของตัวเองมาพูดนะคะเพราะครูพัฒน์ ชอบเป็นแบบนั้นเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นใช่ไหมก็อย่างครูพัฒน์ชอบเสียงพิณอย่างเงี้ยก็อยากจะเอาเสียงพิณมาลงเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเสียงพิณเนี่ยเวลาเราลงไปแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเราก็ไม่อยากให้ช่องมีปัญหาเราไม่อยากว่าช่องเรามีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะเราไม่ชอบ เคยทำทีหนึ่งเอาเสียงเพลงมาลง ก็เขาบอกว่าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์เราก็ไม่อยากจะโหลดก็อัดเอาตรงนั้นเลยสุดท้ายเป็นลิขสิทธิ์ก็เลยเข็ดตรงนั้นเลยไม่ทำอีกเลยนะคะอะไรที่เป็นเสียงเพลงนี่จะไม่เอา มีเหมือนกันเสียงเพลงที่เขาไม่ติดลิขสิทธิ์ก็มีเหมือนกันแต่เพลงมันไม่เพราะนะเสียงมันไม่เพราะถ้าเสียงเพราะๆก็อยากได้อยู่นะคะ แต่ตรงนี้เราใช้เสียงเราพูดไปทักทายเพื่อนๆไป ถ้าเราไม่อยากพูดเราก็หยุดแค่นั้นเองนะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะภัทรสรสตอรี่เป็น FCTP สายเขียวนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจลุงช่างและป้าสวนผัก เป็นกำลังใจให้กับช่องมนโอม Channel ป้าแตน Channel นะคะ แล้วก็สนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมนะคะ ท่านใดสนใจสินค้านะคะ ต่างๆของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ก็ สั่งเข้าไปได้นะคะที่ 0927947526 นะคะ 0985655266 0632425644 ก็ add เข้าไปทางไลน์นะคะ ไลน์ @TP Skin Official นะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะ สินค้าก็มี TP Skin Cream นะคะ เซรั่มครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า สบู่ Honey Soap TP Coffee TP Coco แล้วก็ TP Collagen Plus Vit C นะคะ Plus Vit C ก็ตอนนี้ช่วงนี้มีโปรอยู่นะคะ โปรเห็นว่า 1 กล่อง 390 บาทนะคะ 390 2 กล่อง 450 บาท 440 หรือ 450 นะคะ แล้ว 3 กล่อง 1,000 บาท ไม่มั้ง 2 กล่อง 740 บาท 3 กล่อง 1,000 บาท 5 กล่อง 1,550 บาทอะไรนี่แหละนะคะ นี่จำไม่ใช้ความจำนะคะจำเพราะว่าได้ยินป้าพูดบ่อยๆ ไม่รู้ผิดถูกยังไงนะคะ ก็สนใจก็สอบถามไปได้นะคะ สอบถามได้ คอลลาเจนเนี่ยดีนะทุกคน คอลลาเจนครูพัฒน์รู้เลยว่ามันดีจริงๆ แต่ก็อย่างที่ลุงช่างบอก เรากินกันติดติดกันสักหนึ่งกล่องหรือสัก10 ซอง แล้วก็หยุดนะหยุดไปสัก2-3 วัน4-5 วัน แล้วก็ดื่มอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบนั้นที่จริงครูพัฒน์ดื่มคอลลาเจนครูพัฒน์ดื่มแบบนั้นนะ เมื่อก่อน ใช้คอลลาเจนของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็ดีนะ ก็ดีมาก แต่แพงแพงโขเลยแพงยิ่งกว่าลุง ตกหนึ่งกล่อง10 ซองนี่ตก770 บาท ตกซองละ790นี่แหละ นี่แหละตกแต่ละซองวันละนี่แหละ เออ70บวก70กว่าบาท กล่องก็700กว่าบาทนี่แหละหนึ่งกล่องมี10 ซอง700กว่าบาท ใช่ใช่นะ ก็ถือว่าดีจริง ๆ กินแล้วดีแต่ไม่ใช่วิตซีนะ ยังไม่มีวิตซีนะ มีแค่ ดีเปปไทด์นะคะ มีแต่นั่นแหละ ก็บำรุงกระดูกบำรุงผิวพรรณนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะสั่งเหมือนกัน ก็จะสั่งของป้านี่แหละ มันจะหมดโปร เดือนนี้มันจะหมดแล้วเราก็ต้องสั่งละนะคะ ก็ จะลองดื่มของป้าดูสักสามกล่อง ที่จริงแค่หนึ่งกล่องก็รู้เลยนะ ถ้าพูดถึงคอลลาเจนนะหนึ่งกล่องนี่รู้เลยทันที รู้เลยทันทีว่าผลมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่ายังไงก็มันก็ดีอยู่แล้วแหละของแพงขนาดนั้นไม่ดีได้ยังไงใช่ไหม ที่จริงคอลลาเจนนะดีหมดนะคะหนึ่งซองมี15 กรัมนะคะซองละ ผสมน้ำได้ 150 ซีซีแล้วแต่เราว่าเราจะผสมเท่าไหร่ แต่ครูพัชจะผสม1แก้วนั่นแหละ1แก้วนะคะ1แก้ว ก็ อร่อยนะคะ อร่อย เชื่อว่าอร่อยเพราะว่าคอลลาเจนยังไงก็อร่อยนะคะ ทุกคนก็พูดเรื่อยเปื่อยนะคะ ที่จริงก็โฆษณาสินค้านะเนี่ย พูดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักที่คอยมาเป็นกำลังใจให้กับครูพัฒนะคะที่มาเป็น FCTP นี่แหละที่มีช่องนะคะ และได้อานิสงส์จาก FC ลุงป้าเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณทุกคน ดูสิไปเดินออกกำลังกายฝนตกลงมา พอเรามาตั้งถ่ายวิดีโอจะหยุดซะงั้นนะ เหมือนกับแกล้งเราจริงๆ ก็ มาทำคลิปเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะทำคลิป แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ได้เดินวันนี้แค่3รอบก็15นาที เดินแค่15นาทีที่จริงวันหนึ่งจะเดินครึ่งชั่วโมงอะ30นาทีขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่วันนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยพอพูดปุ๊บฝนก็เริ่มจะมาปั๊บ จะมาก็มา แต่อู้ภูเขาทางด้านนู้นขุนสถานเนี่ย สวยงามมากนะทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวครูพัชจะหมุนกล้องให้ดูนะ แต่มันไป มันติดที่บ้านนี่แหละ ติดที่บ้านผู้คนนะคะ เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ภูเขากำลังมี ละอองหมอก ละอองไม่ใช่ละอองหมอกสิเมฆหมอก ตรงนู้นเห็นไหมมันก็ไม่เห็นนี่เห็นไหม เวลาเราซูมเข้าไปจริงๆแล้วไม่เห็น เดี๋ยวต้องซูมนะคะ ไม่เห็นอีกแล้ว ทำไมมันถึงไม่เห็นภูเขานะ ที่จริงตรงนั้นน่ะสวยมากเลย นี่ เนี่ยภูเขาสวยๆตรงนั้นน่ะ สูงมากเห็นไหม สวยมากเลย เรามองด้วยตาเปล่านี่คือมันจะลอดต้นมะม่วงไปได้ ลอดหลังคาบ้านไปได้ แต่ถ้าเวลาเรามาทำคลิปนั้นกลับกลายเป็นไม่เห็น ช่างมันเถอะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เห็นไม่เป็นไร เอากลับมาชมวิวสวยๆดีกว่า หมุนนะคะหมุนนะคะ เวียนหัวหน่อยนะคะ หลับตานะคะทุกคน หลับตาค่ะ หลับตา หลับตาทุกคนหลับตา เอามาตรงนี้ดีกว่านะคะ หลับตาซะ จะได้ไม่เวียนหัว มาแล้วฝน เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุด แต่ตกแบบนี้เบาๆแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่าตกแรงๆก็แล้วกัน เดี๋ยวฝนตกมานี่ครูพัฒน่า จะจอดทิ้งไว้ก่อนนะคะ จอดดูฝนก่อนฝนฟ้านะคะ วิวสวยดี วอนไทยเทวา ลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่าง แสงสว่างได้ผู้นำทาง ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหา ปู่ ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรี กราบสู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาราพังประสิทธิเม นะมะนาโคอาริยเมตไตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวา ลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่าง แสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา ลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรี กราบสู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำพา ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรี กราบสู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง กราบสู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปาริจิตนาคา ต่อไปฝนตก เราก็จะจอดไว้อย่างนี้แหละ ฝนตกเราก็จะจอดไว้ เขาจะตกนานแค่ไหนเราก็จะดูนะคะทุกคน เราจะรู้ว่ามันจะนานสักแค่ไหนนะคะทุกคนฝนตกที่ไม่ลม แต่เมื่อกี้นะมันมีลมก่อนลมมา แต่เดี๋ยวนี้ลมไม่มีแล้วมันนิ่ง แล้วก็มีแต่ฝนนะคะทุกคน เดี๋ยวครูพัชจะจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จอดไว้ แต่แบตเตอรี่เครื่องนี้ไม่หมดไม่หมด ยังไม่หมดเหลืออีกเยอะ จอดไว้ก่อนสัก เดี๋ยวจอดไว้แล้วไปกลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาเก็บโทรศัพท์ดีไหมทุกคนไปแล้วนะ ดูฝนให้ด้วยนะคะ